ยังไง ยังไงกรี๊ดได้แล้วใช่ไหม แก ตอนที่รู้ว่าพี่มาร์คกำลังจะมาไทย ก็คือแบบอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอก พาพี่เปิ้ลไปหาหมออยู่ข้างนอกแล้ว แล้วว่าพอกลับมาถึงบ้าน พี่มาร์คมาลงสตอรี่ว่า Final Destination แบบ BKK แก Bangkok ฉันแบบตอนฉันอยู่ข้างนอกคือแบบฉันอัดอั้น ฉันแบบฉันอัดอั้นตันใจมากอ่ะ มันออกมาไม่ได้ แกเข้าใจไหม แกเข้าใจ feel ฉันไหม แล้วพอกลับมาถึงบ้านฉันก็รีบอัดคลิปเลยว่าแบบพี่มาร์ค พี่มาร์คกำลังจะมาแล้ว ไม่ไหวแล้ว ก่อนหน้านั้นก็คือแบบงาน MUT ยกเลิกก็คือแบบร้องไห้เศร้าฟูมฟายจะเป็นจะตายแก เออแก แล้วเนี่ยพอแบบพี่มาร์คมาลงสตอรี่ว่าแบบเออแบบกำลังจะมาไทย แกคือแบบฉันดีใจมากแก ถึงแม้ว่าภาพนี้ที่พี่มาร์คลงนั้นจะเป็นภาพที่มันเบลอ แต่ความหล่อของพี่มาร์คก็คือแบบชัดเจนมากแม่ คือแบบมันหล่อมาก คือแบบยังไงแก เนี่ยขนาดภาพเบลอแต่ยังหล่อขนาดนี้แบบ ถ้าเกิดภาพไม่เบลอจะหล่อขนาดไหน โอ้ยคือแบบตื่นเต้นมากแล้วคืนนี้คือแบบบางคนก็คือไปเตรียมตัวรอรับพี่มาร์คที่สนามบินแล้วคือแบบอีฉันก็คือแบบโอ้อิจฉาคนที่ได้ไปรับพี่มาร์คอีกแล้ว ฉันอยากเจอเขา ฉันรักเขา ฉันอยากเจอเขา ฉันอยากเจอเขา แต่ไม่ได้เจอ ภายในปีนี้ ถ้าเกิดพี่มาร์คมีทัวร์หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะพี่มาร์ค ไม่ไหวแล้ว